ตอนนี้ หลงทาง หารถไฟไปสามยอดไม่เจอนะครับ เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อน ว่าถูกทางไหมเนี่ย มือใหม่จริงเลย อ่า เห็นไหม ลงนี่ไปไหนเนี่ย ชิบหายแล้ว มาคนเดียวแล้วก็อย่างเงี้ย อะไรคือการหลงอยู่ใน เอ็ม อาร์ ที นะครับ อ่าไป ต้องผ่านวัดมังกรนะครับเมื่อกี้หลงอยู่ประมาณสิบกว่านาทีหาป้ายนู่นหาป้ายนี่นะครับ โอเคมาถึงตอนนี้มาถึงตอนนี้ <laughs> อ่าตอนนี้สามยอดแล้วนะครับก็เดี๋ยว อ่าผมจำได้แค่นั่ง เอ็ม อาร์ ที มาสามยอดนะครับแล้วก็ อ่าออกประตูหนึ่งนะครับแค่นั้นแล้วก็ไม่รู้ไปคลองโอ่งอ่างยังไงต่อนะครับเดี๋ยวขอมั่วไปก่อนนะ เมื่อกี้คิดว่าเดินขึ้นมาแล้วมันจะสุดแล้วนะครับสรุปว่ายังไม่สุดนะครับตอนนี้คือต้องหาทางออกไปจากที่นี่นะครับ ก่อนที่จะหาประตูหนึ่งต้องหาทางขึ้นไปก่อน ประตูหนึ่ง โอเค รอดแล้วโหแบบออกมาก็เจอเลย โอเคสวัสดีครับผม Guy Stein นะครับตอนนี้อ่ามีคอนเทนต์มีคอนเทนต์ไม่ใช่เชิงคอนเทนต์หรอกไม่มีอะไรทำนะครับผมก็เลยออกมาเล่นผมกำลังจะเดินมาเที่ยวอ่าคลองโอ่งอ่างนะครับผมอ่ามาคนเดียวนะเมื่อกี้ก็หลงอยู่ใน บี ที เอส ก็สักครู่หนึ่งอยู่อ่ะเพราะว่าปกติผมจะมากับคนอื่นไงแต่ตอนนี้มาคนเดียวไงครับไม่รู้ว่าไปไงไปไงต่อนะครับผมเพราะว่าเพราะผมก็ไม่รู้เรื่องเลยในหัวแบบโล่งมากตอนเนี้ย ก็เดี๋ยวผมขอมั่วทางไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ผมเริ่มจะเห็นตลาดแล้วแหละเดี๋ยวต้องข้ามสะพานมั้งเดี๋ยวขอไปดูแป๊บหนึ่งนะครับเอาละครับหลังจากที่เดินออกจากสถานีสามยอดได้แป๊บเดียวผมมาเห็นไอ้ตึกนี้นะครับผมแล้วก็ก็เลยเดินตรงเข้ามาแล้วก็สุดท้าย ถึงเฉย ดูดูดูนี่ถึงแล้วนะครับผม โอเคครับวันนี้วันที่ผมมาคือวันที่อ่าไม่ใช่วันที่สิเขาเรียกว่า วันอาทิตย์อ่า ที่นี่คนค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่ามันไม่ได้แน่นมากขนาดนั้นวันนี้ผมมาเดินอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นของกินนะครับแล้วก็ที่ถ่ายรูปนะ อ่าแต่ส่วนใหญ่ลองสังเกตดูว่าตอนนี้ก็จะมี เขาเรียกว่าคนใส่กี่เพ้านะเยอะแยะเลย แต่ว่าผมดูดูแล้วน่าจะเหมาะกับการที่แบบ อ่ามา มาเป็นคู่มากับเพื่อนอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่า ผมมาคนเดียวอะตอนเนี้ยไม่ไม่รู้จะทำอะไรไงเลย ทำตัวไม่ถูกเลยตอนเนี้ย ดูดิโหคนเยอะมาก แต่ก็ไม่ได้แน่นมากเหมือนกันนะครับ มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งละเห็นไหม มาคนเดียวจริงๆนะครับเต็มไปหมดเลย กินอะไรดีอ่ะกินข้าวมาแล้วอ่ะผมก็ไม่รู้มันจะกินอะไรดี ตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังเดินวนให้มันครบๆอยู่นะครับก็พยายามจะถ่ายถ่ายมาให้ดูนะครับว่าตอนนี้มันเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ ผมไม่คิดไม่ออกเลยจะทำอะไรดี ร้านไหม เนี่ยกี่เพ้า โอเคจบไปแล้วกับการเดินเล่นคลองโอ่งอ่างนะครับก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากก็ มาเดินธรรมดาครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีอ่าที่ถ่ายรูปแล้วก็ที่กินนะครับผมเดี๋ยว หาที่ยืนก่อนเดี๋ยวกล้องสั่น โอเคครับก็ ตอนนี้ก็ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับผมเห็นก็จะมีอ่า คนใส่กี่เพ้ามาเดินเล่นด้วยนะครับผมตอนนี้ก็คือหาวิดีโอลงช่องนะครับเดี๋ยวจะหาว่าทิ้งช่องไปไม่ได้ทิ้งนะเออ แค่คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดีก็วันนี้มาถ่ายคลิปอัดคลิปให้แล้วนะครับผม ก็ขอบคุณที่ยังติดตามกันมานะครับผู้ติดตามก็ยังมีเรื่อยๆนะถึงมันจะ น้อยก็เถอะก็ก็ขอบคุณที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะครับก็เดี๋ยว นี้น่าจะต้องกลับแล้วเพราะว่า อ่าผมโดนหมดแล้วก็ไม่มีอะไรเลยครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นที่ถ่ายรูป ใช่ ก็เดี๋ยว ผมจะเดินกลับไป บี ที เอส แล้วก็กลับบ้านแล้วเพราะไม่มี อะไรมากมายก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินนะครับผมก็แนะนำให้มากับแฟนครับไม่ก็มากับเพื่อนนะครับอย่ามาคนเดียวเหมือนผมนะครับผม เว้งมากโอเคเจอกันบ๊ายบาย